อาจารย์มาแบบหลุดลุ่ยเลยอาจารย์ <laughs> รอบแปดทีมครับ บ้านสวนจูเนียร์พบวชิราลัย เป็นวชิราลัย ยู สิบสอง นะครับ เล่นแบกรุ่นครับ เริ่มการแข่งขันครับ เรียบร้อย นำขึ้นไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ หมายเลขสิบหมายเลข โอ้ย ออกขวาไปครับ โอ้ย เกือบไป
บอลมันจะมีอย่างอย่างยังอ่ะ รอทำไมอ่ะ เฮ้ยเล่นตัดเล่นยิงเลย เสียบอลทำไมอ่ะ ยิงเลยยิงเลย เร็ว เร็ว เล็ก ไปเลย ไปเลยยืดหน้าบอลมันข้ามหัว มองอ่ะเล่นคนเดียวจริงอ่ะ บอลเลยบอลเออ กระโดดกระโดด หนึ่งสองออกได้เลย เฮ้ยเออ หัวเปิ้ลเปิ้ลแห่หอบ เฮ้ยก่อนนะ เนี่ยเราเล่นได้ เฮ้ยผู้ไหนเปิ้ล เอาหัวเปิ้ลเลย เดินเอา เดินตัดตัดเล่นเจียงบัง มันยากแค่ถือว่าเปลี่ยนยาก โอ้ไปเดียวเลย มาที่นี่มาที่นี่
สำหรับในสนามที่สามนะครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก สกอร์ยังเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับระหว่าง Rotfai Lampang junior เอ พบกับทีม สามกษัตริย์ เอฟ ซี จากจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนในสนามที่หนึ่งยังทำการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกอยู่นะครับ ทีมบ้านสวนจูเนียร์นะครับทำประตูขึ้นนำ วชิราลัยอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ วาชีได้ลูกตั้งเตะครับลูกนี้ นะครับ จะเป็นประตูตีเสมอได้หรือเปล่า โอ้โหลูกนี้ประตูปฏิเสธออกไม่ได้ครับ นะครับอยู่ในกติกานะครับอยู่ในกติกานะครับการแข่งขันนะครับ นะครับแฟร์เกมนะครับ
ทีมนำอีกครั้งครับเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ
นะครับสำหรับ นะครับตามข้อตกลงที่ผมได้ทำในระเบียบการแข่งขันไปแล้วนะครับ อยู่ที่ นะครับถ้าเกิด กรณียั่วยุหรืออะไรนะครับ เราจะดำเนินการนะครับดำเนินคดีนะครับตาม สมควรนะครับ
บอลเล่นเพื่ออะไรอ่ะ เล่นยากทำไมอ่ะมันปั้นออกมาจบแล้วจะเล่นคนเดียวไหน บอลเล่นเป็นทีม เดิน เล่น เดิน เดินเดินเดิน หาช่องเล่นหาช่องเล่น ช่องเล่นไปไป
เดี๋ยวนะครับหลังจากสนามที่สองหมดครึ่งเวลานะครับ รุ่นสิบเอ็ดปีนะครับทั้งสี่ทีม รุ่นสิบเอ็ดปีทั้งสี่ทีมนะครับนะ พบกันนะครับที่กองอำนวยการได้เลยนะครับ หลังจากหมด ครึ่งแรกของสนามที่ สองนะครับ ส่วนบ้านสวนจูเนียร์ยังนำมาชี้อยู่สองประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ
ครับหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับ บ้านสวนจูเนียร์ครับนำวชิราลัยสองประตูต่อศูนย์ครับ
สนามนี้หนึ่งนะครับหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับบ้านสวนจูเนียร์ออกนำวชิราลัยอยู่ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนในสนามที่สามนะครับในครึ่งเวลาหลังยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ นะครับระหว่าง Rotfai Lampang junior ในเสื้อสีส้ม นะครับส่วน สามกษัตริย์ เอฟ ซี ในชุดสีชมพู นะครับในรุ่น ยู สิบเอ็ด ปีทั้งสี่ทีมนะครับที่จะเตะในรอบรองชนะเลิศนะครับ มาพบ นะครับรายงานตัวนะครับได้ที่กองอำนวยการเลยนะครับรุ่นสิบเอ็ดปีทั้งสี่ทีม
อะไรอ่ะ เอาเข้าไปเลยนะใครซ้อนอ่ะ นะไม่ได้กับใครซ้อนอ่ะ เลยเล่นไปเล่นสมอลเกมเก็บบอลให้ได้ เล่นเล่น เล่นเอาเล่นเอา ไม่ได้ เช็คเอาเช็คเอา ทางเช็คเอาทาง เช็คเอาเช็คเอา เฮ้ยเฮ้ยตลอดตลอด ช่วยมันช่วยมันตลอด
บอลไม่ได้เปรียบเลย
เดียวเดียวเดียว
รับไม่ไหวเลย
แกะแกะแกะ
Rotfai Lampang junior ครับ Rotfai Lampang junior เวียงหนองล่องมารุ่นสิบเอ็ดปี
โอ้เดินโอ้เข้าไป ได้เปรียบจ้าน
เวียงหนองล่องครับรุ่นสิบเอ็ดปีครับมาเลยครับเดี๋ยวเราจะตรวจเอกสารตรวจหลักฐานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ทีมงาน นะครับ ผู้ปกครองรถไฟครับมาช่วยตรวจเอกสาร นักกีฬาทั้งสี่ทีมหน่อยครับเวียงหนองล่องมายังครับรถไฟนั่งเลยครับรถไฟนั่งเดี๋ยวไม่ลงนะ เขาก็นั่งทีมอื่นเขาก็นั่งครับ เวียงหนองล่องครับ
โซ่ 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 เล่นเล่นเลย ไอโซ่ ออกมา
เอาไปเอาเส้นเลยเลยให้เลย หาเพื่อนเลยนะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยให้ไปเลยละ ตัวเลยอ่ะคนละตัวเลยนะ
โอ้แก้ไข ไอ้กูวิ่งไป
ไอ้พิง ไอ้นี่ ไปเล่นกลาง
นะครับจบไปนะครับสำหรับ รอบแปดทีมในสนาม ที่สามนะครับเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ เราจะหาผู้ชนะด้วยลูกเตะลูกที่จุดโทษนะครับสามคนนะครับ คนที่สี่ก็เป็นเซนเดนนะครับ ใช้จุดเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีย้ายจุด
ก็ไล่มา ไม่เล่นก็ออกมา เลยตลอดเลยคนละตัวเลยเล่นเลยบอกเขาคนละตัวเลย
เก็บ ให้เยี่ยมยก
พวดอย่าพวด ไม่ได้
เจ็บเข่าเจ็บเข่าเจ็บเข่า
เร็ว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  เยี่ยวลง มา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  มาดิ
ไอ้โก้เจ็บไหม
มาละ มาละ
อาโป โอ้
เดิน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  เฮ้ย การเล่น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 
โอ้ยตก จบจบ
เร็วเร็ว เร็วไปหลังไปหลัง
นี้เกมรับ ไอ้กูไอ้เด็กเนี่ย
เจนเจนเจน
ไอ้นี่ให้เยี่ยมขวาขวา จบจบ จบจบ ไอ้เด็กไอ้นี่จบ ไอ้กูตามมา มันโดน เด็ด
สามคนเท่านั้นนะครับ ตัดสินหาผู้แพ้ชนะ คนที่หนึ่งรถไฟผ่านไปแล้ว เข้าเพื่อเสมอ
มาเข้ากลางเลยมา โอ้ย
คนที่สอง Rotfai Lampang หมายเลขเก้าสิบหก เข้า เพื่อขึ้นนำ
ไอ้กูเคลียร์ น้ำไป
คนที่สองของ
จานบังมิดเลยอาจารย์
สามกษัตริย์เอฟ ซี หมายเลขยี่สิบเจ็ด เข้าเพื่อเสมอ โอ้โห ถูกปฏิเสธโดยผู้รักษาประตู Rotfai Lampang junior หมายเลขยี่สิบแปดโอ้โหตัดสินครับ เข้าเพื่อ ขึ้นนำ สามคนเป็นปรากฏว่ารถไฟยิงสามคนเข้าทั้งสามคนเป็นผู้ชนะไปนะครับ กีฬารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ส่วนในสนามที่สองยังแข่งขันในครึ่งเวลาหลังอยู่นะครับ อ่าเรียบร้อยยังลูกตรวจหลักฐานเรียบร้อยยัง ลำพูนเรียบร้อยยังลูกตรวจเรียบร้อยแล้วนะอ่า นั่งรอสักพักลูก
เป็นสามประตูต่อศูนย์ครับ
ผู้ปกครองนะครับขอทางขอประตูนะครับทางเดินให้นักกีฬาออกนะครับ ขอนะครับ รถไฟกับเวียงหนองล่องเข้าแถวครับเดี๋ยวผมไม่ให้เข้าแข่งนะครับ ลุงลังนะครับ อ่าลำปางอารีนาและ เวียงหนองอ่าลำพูนวอริเออร์ลุกครับอ่า เดี๋ยวเข้าไปโอนร่างกายในสนามรอได้เดี๋ยวรอพี่เขาออกมาให้หมดก่อนลูก
โอ้ย โอเค หมดเวลาการแข่งขันครับเท่ากับ บ้านสวนจูเนียร์เข้ารอบสี่ทีมครับ เอ๊ะเราสามหรือสี่นะลูกชโลมสามหรือสี่ อ๋ออยู่นี่โอ โอเคครับเข้ารอบสี่ทีมครับขอบคุณครับ
ลำปางอารีนาและลำวอริเออร์เข้าอบอุ่นร่างกายในสนามได้เลยลูกขอทางเดินให้น้องๆหน่อยนะครับ เข้าไปรอก่อนครับรอ